Yae Yae ถ้ามาแล้วจะให้กินเต้าหู้ทอดเยอะๆอ้าวหงุดหงิด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดหา Yae C หก แล้วก็อาวุธ หวังว่าเพชรที่เตรียมไว้ประมาณแสนสองจะพอค่ะ ว้าว พร้อมกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กันก่อนแล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย ภาวนาอยากให้มันได้ชัวร์ๆแล้วก็ คือถ้าทุกคนที่ตามมาจะเห็นว่าแคทรู้สึกดวงไม่ค่อยดีเลยนะ ยังไงก็คือให้กำลังใจแคทบ้างแคทก็กลัวมันไม่ค่อยได้ แต่ยังไงก็ <coughs> อยากจะได้ค่ะผม เราจะเปิด สามพัน ได้หกตัวเลยเหรอ มันมีคนได้อยู่เหมือนกันนะ ไอ้พวกแบบเปิดทีนึงแล้วแม่งได้สองสามตัว เออ โทษโทษโทษเสียง sound effect ดังเกินไป ก่อนอื่นนะ ก่อนเริ่มเลยนะคะ ก็ ย่อตัวเองลงเล็กน้อย โอเค ประมาณนี้กำลังดี ทำท่า ทำท่า Yae ค่ะ thank you ครับ ก่อนเริ่มกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ บูชาเต้าหู้ทอด มีคนบอกว่าเปิดที่สำนักพิมพ์ Yae
大いに越した
สำนักพิมพ์ Yae ก่อนเลยเรื่องมันอยู่ไหนวะคำไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวแรกตรงนี้เลย หวังว่าจะดวงดีเหมือนได้ความดวงดีจากคนอื่นมานะคะผม คาดว่า เราต้องเอา เราต้องเอาไรเดนมาด้วยนะคะ เป็นการหลอกล่อ ไรเดน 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 ไรเดน
何か用です。
มาครับ มาหาหน่อยครับ ไรเดนมาแล้วนะ รบกวนถามหน่อยค่ะว่า อ่า อุ้ย เอาพัง สำนักพิมพ์ อ่า Yae อยู่ไหนคะ อ่า สำนักพิมพ์ Yae เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่จะซื้อของหรือเปล่า เอิ่ม <laughs> เฮ้ย อยู่ไหน อ๋อ คันคุณคุณแหละ ไหนวะ โดนจากจุดวาร์ปเลยเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่แหละ แปลกๆ จะเจอไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ชัวร์ มาแล้ว สวัสดีค่ะ Yae อยู่ไหมคะ <coughs> อยู่ครับ อยู่ครับ ลองกดกชดูสิครับ มาแน่นอน เฮ้ย ดวงมาว่ะ ดวงมาว่ะ โอเค เขาบอกว่ากดกาชาได้เลยตรงนี้มาแน่นอนนะคะ ก็ เราจะเริ่มกดใน สาม สอง หนึ่ง สิบโลแรก สิบโลแรก ปฏิบัติในขอด้วยสาธุ อวยพร โอม ชุบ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  ช่างมันเถอะเลิกหวังกับสิบโลนานแล้ว กดข้ามไปแล้ว เอ่อ ก็แค่สิบโลอ่ะทุกคนใช่ไหม ต่อต่อ อ่ะ อ้าวเฮ้ย ยี่สิบไม่มีอะไร คือมันแบบ นี่ไง มันแบบ เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มอุ่นเครื่องไง อุ่นเครื่อง โอเคป่ะ ป่ะ สู้ที่สามสิบสำนักพิมพ์ Yae ปฏิบัติ คลิป เอ่อ เอ่อ ใจเย็นสามสิบเอง สิบโลสามตัวสิบโลสาม <laughs> ยังไม่ต้องสิบโลสามตัวตอนนี้ขอไม่หลุดเลทก่อนกัน เท่าไหร่ละวะสี่สิบโอเคสี่สิบแล้ว รอบห้าสิบสาธุไหนดูสิห้าสิบมาใช่ไหมห้าสิบ Yae มา Yae จ้า Yae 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 อวยพร Yae Yae ถ้ามาแล้วจะให้กินเต้าหู้ทอดเยอะๆไม่มีว่ะเราไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลยเหรอ กดต่อกดต่อกดต่อแบบทำให้แบบดวงสับสนน่ะ เฮ้ยทองว่ะทองว่ะทองว่ะ ทองมาแล้ว ไอ้เท่าไหร่อ่ะทองมาแล้วเห็นไหมทองมาแล้วลุ้นลุ้นก่อนว่าหลุดเลยหรือเปล่าสาธุสาธุ โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรูปทรงไม่ค่อยดีห้าสองห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า โอ้ใจร้ายอ่ะ ห้าเก้า หน้าไม่คุ้นเลยสีผมไม่ใช่ว่ะ สีผมไม่ใช่สีตาไม่ใช่ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มได้ดีอะไรเดี๋ยวตีมือหักเลยอย่าบอกอย่าปลอบใจฉันว่าจีนก็ดีเข้าใจป้ามันเกินโอเคไหม เออไปดิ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  ทำไมไม่สิบตาเหมือนคนอื่นเขาอ่ะห้าสิบแล้วว่ะห้าสิบแล้วว่ะ รอบหน้าได้รอบหน้าได้แบบสองตัวแล้วก่อน โอเคเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า อืมทำไมตัวแรกมันดูแบบความรู้สึกไม่ได้จะดีเลยวะ ไรเดน Yae มาใช่ไหมรอบหน้า ได้โปรด เฮ้ยนางบอกว่ามาว่ะทุกคนนางบอกว่ารอบหน้ามาโอเคป่ะเขาแบบพยักหน้าโอเคป่ะปลาสิบเอ้ยไม่ใช่ห้าใช่ไหมสิบห้าป่ะ ดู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  แห้งฟิตมาแบบแห้งๆสิบห้า ลองเปลี่ยนมุมดิ เปลี่ยนทำเลเป็นทำเลลองเปลี่ยนทำเลดู เปลี่ยนทำเลแป๊บ สิบห้าอ่ายี่ห้ายี่ห้า สามห้าสามห้าสามห้า อย่าเลยเช็คดวงนี่ออกมาซวยแม่งก็ซวยอีก ปิดอีกแล้วสามห้าไหนลองสี่ห้าดิ สี่ห้าดิ อ๋อ อ๋อ ทำไมฉันไม่มีลุ้นก่อนหน้านั้นเลยอ่ะ รอบนี้เจ็ดห้าแล้วครับ ทำไงดีอ่ะ เครียดว่ะเห็นสีทองแล้วเครียดคนอื่นเป็นไหมคนอื่นเห็นสีทองแล้วเครียดป่ะฉันเห็นสีทองแล้วโคตรเครียดเลยว่ะ เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ด เสียใจ ดีโลกสวยอะไรเล่า สงสัย Yae เบื่อหน้าอะไรเด่นแล้วอะ โอ้ยอยากจะร้องไห้มันสายเลือดจริงเลย อยากจะร้องไห้เป็นสายเลือด หรือวันเสาร์ดวงไม่ดีวะ เกี่ยวไหมเนี่ยทำบุญดีกว่าสวดมนต์ตอนนี้ทันไหม ข้ามแล้วนะแต่เราอยากรู้ว่าตัวอะไรดิ อืมรอบนี้มัน Yae อยู่แล้วไง ออกแล้วโชคดี โอเค เมื่อกี้หกสี่อุ้ย หกห้าก็ไม่แย่มากแต่ก็แย่อยู่ดีปะวะ ทำไมใครไม่รู้สึกดีใจเพราะมันหลุดเลทไงสวัสดีค่ะเรายืนตรงนี้แหละค่ะ หนึ่งสองสาม เออสวยเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ สิบแปด เอ้ยลืมลืมลืมพูดจูกงจูกงโจคือจูกงโจคืออะไรวะจูกงโจคือ จูกงโจคือ โอ้ยพูดแล้วตลกจูกงโจคืออะไร เหมือนคนบ้าอะไรคนเข้ามาแบบอะไรจูกงโจคือ ยี่แปดยี่แปดยี่แปด ลองเปิดแบบเร็วๆยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า เอ้ยไม่ใช่สามแปด สี่แปดสี่แปดสี่แปดจะคุงจูกงจูกง หกแปดหกแปดหกแปด หกแปดเออพระเจ้าจ๋าพระเจ้าเออพระเจ้าของโลกนี้ก็คือมีเออเวนตีเวนตีปลดเลย ขออธิษฐานกับเวนตีทุกคนคิดว่าจะหลุดเลทไหมทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เสียใจอะทุกคนแคทเสียใจแคทหลุดเลทสามรอบติดแล้วอะทำไมอะแคทผิดอะไรอะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแต่งตัวอย่างเต็มได้อะไรอะช่วยกดไลค์กดแชร์แทนกำลังใจน้อยๆให้แคทบ้างหรือกดติดตามกันก็ดีนะ อะไรเนี่ย เริ่มนอยอีกแล้วเนี่ย ถึงแบบเจ็ดอาจจะเจ็ดห้าถ้ามันพอดีอีกแล้ว รู้มันไม่หลุดเลทแล้วแต่คือมันก็แบบ มันก็ ไม่ได้มีสองตัวไง โอ้โห ทุกคนคัดอุตส่าห์ตั้งชื่ออย่างดีเลยเว้ยคัดตั้งชื่อว่า Yae มาเถอะนะได้โปรด เออเอา Yae มา มาเอาใหม่ตรงนี้แหละเยอะเอาตรงนี้เยอะเอ้ยไม่ดิ เห็นคนเข้าไปยืน มีคนเข้ามายืนบนหัว หัวไรเดน น่าจะได้อยู่ ไหนดูดิ เอาบนหัวบ้างเลย ป่ะทุกคนยืนกันหลายๆคนคัดว่าน่าจะมีดวงกับเขาบ้างทุกคนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอย่าขยับเยอะขยับเยอะมันจะแบบเหมือนแบบ มันจะดูแบบเสียงดังใช่ไหมเพราะเสียงดัง Yae ก็ไม่มาโอเคป่ะ โอ้ สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่แล้ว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  ทำท่าเทมจับสัตว์ว่ะ
大半のものの一生は
ยี่สิบสี่ไหนดูดิ
紙に書いたの数行にしかならず、
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
そのほとんどが大切な物語。
สามสี่สามสี่สามสี่ โอ้ยเครียดจังเลยอ่ะ
自分たちの世界がそんなにも不満なのじゃろうか。
ตรงนี้เจ็ดห้า ทำไมชีวิตมันเศร้าจังวะ สคริปต์แล้วนะ อยากจะบ้าตาย ทำไมมันหลุดเลทบ่อยจังวะ เจ็บมือ โอ้ยเจ็บมือ เจ็บมือ เจ็บมือ เนี่ยมันอยู่ในรอบนี้กับรอบนู้นอะ มันรวมกับรอบเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเท่าไหร่ แต่คัดหมดแล้วอ่ะ โอ้ยเลวร้ายสุดๆเลย ขาดอีกเยอะเลยอ่ะ ขาดอีกเยอะเลยอ่ะ
Two thousand years later.
หกหมื่นบวกอะไรคะแสนสองแล้วค่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะ โอ้ยเพชรหมดจริง หมดอ่ะ แป๊บนะเพชรหมด ทำไมเขาตั้งใจแต่งตัวขนาดนี้นางถึงไม่มาคะอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อ แล้วนางก็ไม่มาด้วยอ่ะ
ふむ、汝。
ทำไมวะ อืม เติมเงินมาเพิ่มแล้วครับ มีแค่นั้นแหละครับ สองอันครับ เท่าไหร่วะ ห้าสิบสอง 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 หกสิบสอง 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 เฮ้ย แปดสิบสอง ไอ้เจ็ดสี่เจ็ดสี่ เฮ้ย หน้าตาแปลกๆ นี่มันกลายเป็น stream แทนที่จะแบบเปิดกาชาดีๆ เป็น stream หงุดหงิดไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ออกไวครั้งเดียว สามสี่ สามห้า สามหก หมดแล้วอะเหลืออีกหนึ่งหนึ่งสามเพชรสามสิบเอ็ดโลทำไงดี เดี๋ยวแลกเศษเกลือนิดนึงก็ได้ ตอนแรกมันประมาณแสนหนึ่ง แสนหนึ่งกว่าๆพร้อมกับโล ด้วยอีกสิบแปดโล ตีกลมๆว่าแสนสองเติมอีกสองแพ็คแสนสี่กว่า กดเศษเกลืออีกห้าอัน โอ้ทำไงดี เริ่มที่อาวุธก่อนสวดมนต์อยู่สิบ ยี่สิบ ทุกคนสีทองมา แต่ขัดเครียดอ่ะ สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า ชิปหายอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วคือแบบไม่ได้ตรงอันนี้เนี่ยออกอย่างอื่น อะไรเนี่ยคันหลุด rate เยอะไปปะไม่ไม่คือคัดแค่ตกใจว่า ตัวคัดหลุด rate เยอะไปไหมทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคนที่เคยหลุด rate เยอะสุดถ้าเปิด C เยอะอะไรอย่างเงี้ยหลุด rate ติดต่อกันกี่ครั้งอันนี้เปิดหา ซี หก คัดเปิดหาได้แค่ ซี ห้า เองนะตัว Yae คัดได้แค่ ซี ห้า คัดหลุด rate ห้าครั้งในหกตัวคัดไม่หลุด rate แค่ครั้งเดียวอะคืออะไรอะ เออคัดงงมากเลยอะมัน แย่มากเลยนะ เออคนอื่นมีเป็นหนักขนาดแคทไหมอะ คัทไม่เข้าใจตัวเองอะแล้วมันเป็นบ่อยมากเลยไอ้หลุด rate บ่อยแล้วคือมันหลุด โคตรเยอะเลยงงมาก งงมาก อืมแล้วผมนี้ก็เป็นก้อนนะ ไม่เป็นตรงเลยทำไมวะ โอ้ สิบห้า สิบห้า โอ้ย โอ้ยอย่าหลุดได้ไหมเนี่ย ยี่สิบห้า โอ้ยเครียดเครียดเครียด เธอคันรู้สึกว่าเปิดกาชา มันต้องแบบสนุกปะสนุกตื่นเต้น ตอนนี้เวลาเปิดกาชาเกนชินทีไรคันรู้สึกว่าเครียดมากทุกครั้งเลยปะ แต่คนอื่นมันดวงดีอยู่นะ คนอื่นมันดวงดีอยู่นะ สี่ห้า ขอให้ได้ อาวุธ เอ้ย ขอให้ได้คากุระสักทีดิ เออหก ห้าสิบห้า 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 หมดแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันใช้เยอะจังวะ เอ้ยจะหลุดไหมอ่ะ กดสิบก่อน คือไม่รู้จะสวดมนต์เป็นภาษาอะไรคนอื่นเขาสวดมนต์ยังไงวะเนี่ย โอ้ยจะบ้าตายแล้ว เป็น stream ของการบ้าตายแล้วเนี่ย อย่าหลุดได้ปะ ไม่อยากกดต่อเลยอะกลัว <laughs> อยากกลัว โชคดีไม่หลุดเลย เฮ้อทุกคนถ้าแบบมาจับตรงใจค่ะนี่คือจะรู้สึกว่าใจแม่งเต้นแรงมากรู้สึกเครียด ความเครียดตู้ Yae เหลือเท่าไหร่อ่ะคนอื่นเขาทำยังไงดวงดีอ่ะบอกคันหน่อยได้ปะ คือหมายถึงว่าการกระทำก่อนเปิดหรืออะไรแบบเนี้ยคือแบบสวดมนต์ไหมหรือว่าเอ่อทำยังไงอันอันนี้จริงอันนี้แบบซีเรียสจริงจังนะเนี่ย เห็นหน้าแคทจริงจังจริงจังมาก อืมดวงเหรอดวงคัดเจ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะอย่าหลุดเลทได้โปรดได้โปรดขอร้อง เลิกหลุดเลทได้แล้ว หนักจริงอะไรอ่ะ เฮ้อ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 เท่าไหร่แล้วอ่ะคือตอนเนี้ยถ้าหลุดเลทอีกก็คือรับไม่ได้แล้วก็คือเปิดเจ็ดตัวหลุดเลทหกตัวนี่คือทุเรศโคตรทุเรศเลยนะขอกำลังใจให้กันบ้างก็ได้นะ โอ้ยผมผมแบบพันมากเลยคือ ลงทุนมาเผื่อแบบว่าเอา แบบมันจะออกไวหรืออะไรเงี้ยก็แบบตั้งใจแต่งมาคือไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไรแล้วคือ ตั้งใจแล้วอะร้านมันปิดเที่ยงคืนแหละทุกคนเดี๋ยวเติมไม่ได้ โอ้ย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 ห้าสิบเอ็ด นิ้วสั่นกดแบบ เผลอๆอยู่ เครียดว่ะ กดแบบมึนๆ โอ้ หกสิบเอ็ดแล้ว เออมาเถอะได้โปรดเถอะได้โปรด เออแม่งจริงนะ มาแบบ Yae ได้ปะมาแบบ Yae นะได้โปรด โคตรเครียดเลย เครียดจังถอนหายใจประมาณห้าร้อยรอบเลยใครนับถูกค่ะถอนหายใจเท่าไหร่เดี๋ยวแคทเติมให้เอ่อ เติมให้พันห้าร้อยเลยเติมแพ็กกลางให้ใครนับถูกไม่มีความรู้สึกดีใจเลยอะถ้าดีใจก็คงจะเป็นมีคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันนะคะ หรือไม่ก็ส่งดาวปลอบใจ <laughs> สุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองอัพดูเรามีแฟกที่ได้ทำมาแล้วบางส่วนอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอสรุปแป๊บตอนนี้ที่เปิดมานะคะก็คือเปิด ซี หก หลุด rate ไปทั้งหมดห้าครั้งมันมันมันไม่ได้แย่แย่ขนาดนั้นอะคือหมายถึงว่ามันไม่ได้สุดขนาดนั้นคือมันมีออกที่ประมาณหกสิบกว่าห้าสิบกว่าด้วยแต่คือแม่งหลุด rate หมดเลยเว้ย ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับก็ ขอกำลังใจน้อยๆในการ <coughs> กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันได้นะคะว่างๆก็เข้ามาดูกันใน live stream นะคะไปแล้ว บ๊ายบาย